เฮีย อันตอนนี้ ควาย มีต้องแก่ นะมีคนประสงค์หรือว่า ร้าน ตีค่านะตีค่าเขียงควายนะ ไผประสงค์เป็นซื้อมา 27,000 ขายเต้าทุนเพราะมันมีลูก ปอกอันยก ดึงมันขึ้นละ เพราะมันมีลูกเขาบ่อยากฆ่า โรงฆ่าสัตว์บรรทำ ใครจะไถ่ชีวิตโคกระบือตัวนี้ ราคา 27,000 โคท้องแก่ นะโคท้องแก่ โรงฆ่าสัตว์ ไม่อยากจะฆ่าเพราะว่ามีลูกอยู่ในท้อง ใครอยากจะไถ่ชีวิตโคกระบือ โคกระบือตัวนี้ ช่วยแจ้งให้ทราบด้วย สาธุสาธุ มองหน้าแล้วลูก เพราะเขาก็มีการโครงการอยู่แล้ว
ได้มีการ รับทราบข่าวในเรื่องของ มีแม่โคนะท้องแก่นะครับ ที่เป็น
กระบือ
เอาเข้ากระบือเนาะ
กระบือคือควาย
ควายเนาะ
ทำไม
เอาไหม
อูไทยอูเมือง
ครับ อู้เมืองครับอู้เมือง
วันนี้ทางวัดเนี่ยได้ ไปสวนไม้ของ โยมที่เป็นจะบริจาค ไม้สักมาสร้างศาลา ก็พอดีไปเห็นกระบือหรือว่าควายเนาะ ตัวหนึ่งอยู่ในน้ำเพิ่นก็บอกว่า อันนี้ก็ เขาฝากเลี้ยงมันจะได้ถึงเอามาเลี้ยงพอดีว่า โรงฆ่าสัตว์เนี่ยวันนั้นเป็นวันพระที่ผ่านมาเนี่ย เปิ้นจะเอามาฆ่าก็พอดีว่า งัวควายตัวนี้มัน จะดึงออกมามันก็หมอบลงจะเอามามันก็หมอบลงมันคล้ายๆว่าฮักชีวิตมัน คล้ายๆร้องขอความเห็นใจจาก เจ้าของโรงฆ่าสัตว์พอดี คุณตาเทียนเนี่ยเปิ้นก็อยู่ใกล้หั้นเนาะเปิ้นก็เลยว่า มันบ่ค่อยอยากตายนั่นน่ะเอายังมาเลี้ยงไว้ให้ก่อน พอดีเจ้าของว่าผมมันมีคนเลี้ยงอันป่อไปเลี้ยงฮื้อ ป่อเอ็นดูมัน เปิ้นก็เอามาเลี้ยงที่สวนก็วันนี้ก็ไปเจอ ก็เลยสอบถามว่า เจ้าของเปิ้นจะขายก็เนาะ ก็จะขายนะพอดี จะขายต่อใดราคาต่อใดก็เลยสอบถามไปตั้ง เจ้าของโค เจ้าของกระบือเปิ้นก็บอกว่าจะขายเต้าทุน อันนี้ก็เลย สงสารเนาะก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่าย คลิป ลงไปเฉพาะญาติโยมที่คุ้นเคยรู้จัก ก็พอดีมีโยมผู้ใจบุญนะเพียงบ่ถึง20 นาทีเปิ้นก็ โทรศัพท์แล้วก็แจ้งมาบอกว่าผมโอนเงินไปให้ละ 27,000 บาทเพื่อจะไถ่ชีวิตโคกระบือตัวนี้ให้หลวงพ่อไปไถ่แล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ด้วย ก็เลยไปไถ่ โคกระบือตัวนี้มาแล้วก็หลุดพ้นจากการถูกฆ่า แล้วก็แหมอย่างหนึ่งโคตัวนี้กำลังมีลูกเนาะมีลูกได้6 เดือน7 เดือนนะ7 เดือนอย่าง นะแหมบ่กี่เดือนก็จะได้คลอดแล้วจะเกิดแล้ว นะอันนี้ก็เป็น น้ำจิตน้ำใจของญาติโยมที่มีกุศลและจิตเจตนาแล้วเหนือจากนั้นก็มีคุณโยม อีกท่านหนึ่งก็ร่วมบริจาคมาอีก 4,000 บาทนะอันนี้เขาก็คงจะเก็บไว้เป็นกองทุนในการไถ่ชีวิต โคกระบือในรุ่นต่อๆไป วันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับเจ้าของ โคเจ้าของกระบือที่ได้อนุเคราะห์ คือขายให้กับทางวัดแล้วทางวัดก็จะนำไปให้ คุณโยมที่เปิ้นดูแลแล้วก็บ่ให้ค้าบ่ให้ขายเนาะอันนี้ก็เลี้ยงไว้ขออนุโมทนาสาธุเนาะ